อ้าววันนี้สามีไปไหนล่ะ
รอรับพัสดุอยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวก็มา
อ่ะนั่นไงมาพอดีมันคืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไรผัวก็สงสัย เก็บตังค์ทำไม
มีเสื้อพงแล้วก็มีเสื้อผ้ามีเสื้อพงแล้วก็มีเสื้อผ้า
โอ้
มีเสื้อพงแล้วก็มีเสื้อผ้า มีเสื้อพงแล้วก็มีเสื้อผ้า
สั่งมาทำไม ชุดเก่ายังไม่ใส่ CF เข้าไป กล่องนี้คืออะไร
ข้างสำเอืองแล้วก็เครื่องสำอางข้างสำเอืองแล้วก็เครื่องสำอาง
โอ้
ข้างสำเอืองแล้วก็เครื่องสำอาง ข้างสำเอืองแล้วก็เครื่องสำอาง
มีอีกหรือไม่ ที่เก็บปลายทาง นอกจากเครื่องสำอาง แล้วมีอะไร
มีกระเป๋าแล้วก็มีรองเท้าอย่าบ่นเขามีอีกหลายเจ้า
จะ
คนที่จ่ายก็ต้องเป็นเจ้า ถ้าเงินเข้าโอนมาให้ไว
โอ้
มีเท่าไหร่เอามาเลย เดี๋ยวจ่ายเอง
อ้าว มันก็เหมือนกันนั่นแหละ จะจ่ายไปเถอะ